อืม
ก็มันแปลกๆแบบซื้อมาจากลาซาด้า แล้วมาประกอบเองไป คือลองอย่างเงี้ย เปิดเขา มีความรู้สึกเดียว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  ตัดไป ปั๊ม ยกพักของกุ้ง เห็นไหมในโลโก้
คือแนะนำว่านะทีเรียกคือจะบอกคือไปต่อมาทุกทางแล้วกันละ คือต่อกัน
อย่างเอาเดี๋ยวมันก็ได้
มาทุกทางแล้ว ไอ้ไม่ไม่สลับตัวคุณแบบนี้นะ
ได้มา
มาทุกทางแล้ว
จะให้ทำให้เดียว
เออ เออ
โอ้มัน สัมปังไรคือจะเชื่อถึงบ้านนะ
อืม
ได้ทางแล้วได้ไม่ได้
เอา เอาเลย มาให้เราเสียแล้วเออ เฮ้ย
เออได้เดี๋ยวอ๋อเราเชื่อกัน
อืม เดี๋ยวพี่ก็อ๋อดีเลยใช่ คือหมอได้แต่ว่าเป็นก็ไม่ได้ทานไปไม่ได้เดียวใช่ไหม ก็ได้ใจยากดีครับ ก็เนี่ยก็เอาเรื่องนี้ เออ ทีมมันเลยเหรอ
มันไม่มันไม่มาวันเย็นเนี่ยมันมาจากบอกมาว่าเช้าเช้าบอกว่ามันก็แบบนี้นั่นไปดีๆแบบบอกว่า ไอ้คนในโทรมาไก่นะ แม่บอก ไม่มาวันนี้รอ ห้าคน ห้าดาว นี่แหละ ตรงนี้ตรงนี้คืออันเขา โอ้ยทำตามนั้นแหละ ได้กับเนี้ย แต่ญาติมัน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 ตรงมันมีอยู่ยากแต่ตรงตามมันได้เพราะว่ามันทำได้ไม่ได้เพราะว่า แต่ถ้ามีมัน มันต้องทำตรงได้
แต่ตัวนี้ทำไมใช้ได้ไหม
ไม่ได้เลยตัวตัวตัวมันไม่ได้ตรงนี้
อ๋อมันเป็นค่าไหนดิตัวนี้ อ๋อ แต่ถ้าควรให้ก็ได้ดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เนาะ
ความ ความบ้านแกเท่าไหร่ ตอนดูเป็น วันหน้าเวลาที่มาของเนี่ยมันต้องมาก
อืม
เฮ้ย
ได้พอที่ไปดู ยี่ห้อ
นะ ย่อยปอด
ว้า
อิมพอร์ต
โอ้โห
ย่อนำเข้า มันบอกแล้วมึงไม่ต้องบอกมันนะมันบอกมึง เลย คือนำเข้า
อืมอืม
เอ้
เออบอกจริงเลยอร่อยจริง
แน่นอน
ก็ประเทศได้แล้ว
ไปดูเรื่องเรา นำเข้าอยู่ตรงเนี้ยทุกอย่างนำเข้าแล้วมาประกอบเมืองไทยนี่เฮ้ย นี่แบบ import import export
อืม ถ่ายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเทียบคลิปกัน เทียบคลิปกันได้พวกเนี้ย อืมมันมืดแล้วมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้เจอถ่าย แชร์กลางวันดีกว่า ช่วงนี้มันมากันเยอะอยู่ อือฮึ เนี่ยพวกนี้ใช่หมดแหละ กลุ่มคนพวกนี้มี ประมาณสองสามร้อยคนได้อะเอ้าเชื่อเถอะ เขาทำมันบุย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 อ่ะ <laughs> เวลาถามบอกไม่รู้แต่ใจจริงอ่ะ เขาตามเราอยู่รถแบบนี้แปลกๆอย่างเงี้ยไม่มีหรอกแถวเนี้ยภูเก็ตผมอยู่มา มาเกินครึ่งชีวิตแล้ว เกือบทั้งชีวิตอ่ะผมอยู่มา อืมนี่แหละ ป้ายประมูลเก้าเก้า ไม่ค่อยออกวิ่งหรอก ผู้หญิงขับด้วยนะกลุ่มนี้มีทั้งหญิงทั้งชาย อืม อืมรถที่พาไปทางนี้ชัดเจนหมดเลย ตรงนี้มุมดีแฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาทำงานอิเล็กของเราต่อ พอดีต้องใช้แว่นไอแอปขยายส่อง
มีแต่ม้าไปเก้า
ส่องไออุปกรณ์ ตัวอักษรในนี้มันมองไม่เห็นแล้ว อืมฮึ ดูไว้ก่อน นั่นก็ท่านที่ตามรับชม ด้วยความหวังดีก็ ขอให้มั่งมีรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะ มีเงินมีทองใช้นะแต่ถ้าไอ้ พวกที่เบียดเบียนหรือว่าพวกที่ อ่า
ไม่ก็
พยายามทำให้สังคมเลวร้ายลงก็
ว่า
ที่ ไม่ยินดีผมก็ขอให้มัน
ฮะ
อับจน
ไม่นะผมตั้งอยู่นี่อยู่
เอ่อญาติพี่น้องประสบภัยพิบัติ
เดินได้ก็
ประสบอุบัติเหตุประสบ เรื่องแย่ๆนะทั้งชีวิตนี้นะ
ได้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 ก็มอบเนี่ย
โอเคก็ขอบคุณมากมายครับ
เนี่ย เนี่ยเดินนั่งเออ
ท่านด้วยสองดี
ทำงานที่เดียว
จาก rideracing
เนี่ย ไป
ไม่มีลิมิตชีวิตเต็ม feeling นะเอ้ยขอบคุณครับ
เพราะถ้าตรงเดียวไม่ใช่แม่มันจะต่างเลยเพื่อน